พี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผมมาพ้อคนกาฬสินธุ์บ้านเดียวกันครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ปลัดโอเล่ควายใหญ่ครับผม
ครับผมปลัดโอเล่ครับนายกังวานแสนอุดมปลัดเทศบาลตำบลท่าลาดดงยางอำเภอเมืองกาฬสินธุ์มือนิคนกาฬสินธุ์ผ้า ซอฟต์พาวเวอร์บัฟฟาโลของกาฬสินธุ์เข้ามาให้พี่น้องทาง โกสุมพิสัยครับช่างภาพจาก
ทั่วประเทศเลยครับนะครับ
ทั่วประเทศครับช่างภาพมืออาชีพจากทั่วประเทศวันนี้ให้เกียรติมาดูพี่เพชรเอก พี่เพชรเอกก็ให้ความร่วมมือดีเป็นอย่างยิ่งครับ
สุดยอดเลยครับ ผมทายหลายซีนแหละพี่ประหลัดแต่ว่า
<laughs> มาแล้ว ครับ
มื้อนี้เพชรเอกนิ่งมากน่ารักมากครับผม
โอ้นิ่งมากเลยเขาบอกว่านิ่งกว่านี้ก็ก้อนหินแล้ว <laughs> ใช่ครับ
<laughs> มื้อนี้เป็นไงความรู้สึกพี่ประหลัดครับได้ภาพเอง
วันนี้ชื่นใจมากแล้วเหมือนอาจารย์ครับเหมือนกับคือผมเชื่อตลอดว่าพี่เพชรเอกเขาเป็นควายค้ำคูณพูดแล้วผมขนลุกเลย แล้ววันนี้เหมือนเขารู้ว่าเราต้องการอะไรจากเขา ว่าเราต้องการอะไรจากเขาเขานิ่งมากเลยครับรู้ภาษาหมดเลยนะครับอย่างที่อาจารย์เห็นนะครับผมแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคน
ครับ ครับ
คือสิ่งที่มันมีในตัวพี่เพชรเอกผมเลี้ยงเองมา5 ปีตั้งแต่เขาหย่านม10 เดือนนะณวันนี้เขา5 ปี 10 เดือนผมรู้ว่าเขาเป็นควายที่พิเศษเขามีอะไรบางอย่างเขาสื่อสารได้กับคนภาษาโบราณคืออาจารย์คือว่าควายคำพูดนะเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้เขาได้แสดงให้เห็นแล้วครับว่าวันนี้เขาคู่ควรจริงๆ
ครับ
กับคำว่าควายค้ำคูณ
ครับ
<laughs> วันนี้ชื่นใจครับ
ซีนสุดท้ายครับซีนสุดท้ายครับเพิ่นว่านักรบแล้วนะ
นักรบ
นักรบโบราณ
ก็จะไปขึ้น หลังพี่เพชรเอก
ครับด้านหลังครับเมื่อนี้ Panasonic นะครับประเทศไทยครับมาจัดทริปนะครับแล้วก็พี่ประดับโอเลได้นำเจ้าเพชรเอกมาเนาะครับผมไปถ่ายเมื่อ3 ปีที่แล้วยังตัวน้อยๆอยู่
ครับ
มื่อนี้บิ๊กเบิ่มเลย ขนาดว่าเลี้ยงธรรมชาติเนาะยังไงขนาดนี้เนาะครับเนาะ
<laughs> ธรรมชาติครับในวิถีธรรมชาติเลย
เล่าอีกสักรอบนึงครับว่าเจ้าเพชรเอกเป็นลูกหลานไปครับพี่ประดับ
พี่เพชรเอกเนี่ยเป็นลูกของปาบิ๊กอุทัยครับซึ่งบิ๊กอุทัยก็เป็นลูกของปาเงินอุทัยกับแม่ม่วงแม่ม่วงนี่เป็นสายดาวซีพีพี่เพชรเอกนี่มีสายเลือด
เดี๋ยวเบิ้ง
ครับมีสายเลือดของปาเงินใช่ไหมครับ
<laughs> สูงครับครับ
ครับแล้วที่สำคัญเขาเชื่องมากครับส่วนสายแม่เขาเป็นสายของเหล่าอบตฤทธิ์แม่ไม้งามครับเป็นน้องชาย
ครับ นี่ครับเบิ้งครับ เบิ้งให้เบิ้งซีนอยู่ข้างหลังเนี่ยครับเว้าไปเลยครับว่าสุดยอดป่ะครับ
ครับผม โอ้ยเป็นน้องชายต่างพ่อ กับ ใหญ่ห้างนาเป็นน้องแม่เดียวกัน
มีแต่พันธุกรรมสุดยอดของประเทศเลยมารวมกันเลย
ลูกแม่ไม้งามเหมือนกัน ลึกๆเลยครับเป็นแม่พันธุกรรมลึกๆของอุทัยเลยครับ
แล้วพี่น้องเห็นไหมครับความนิ่งความเชื่องของน้องเขานี้น่ารักมากทุกคนเห็นแล้วทุกคนยังอึ้งเลย
ครับ ครับ
นะ
เชื่องมาก
มีพ่อพันธุ์หลายๆตัวที่มาเป็นแบบนะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ผมยกให้นัมเบอร์วันเลย <laughs> บ่ได้ว่ายัง
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับโอ้เห็นไหมครับ
บ่ได้ย่อนะครับว่าสุดยอดเลยครับว่าเรื่องบรรยากาศด้านหลังครับ
ครับ
สุดยอดเลยคนเจ้าของควายยิ้มแล้วมันนี้
ยิ้มไม่หุบเลยครับหายเหนื่อย
เชื่อว่าช่างภาพ30กว่าคนทั่วประเทศทั่วโลกเขาสิเอาภาพเจ้าเพชรเอกไปเผยแพร่ทั่วโลก
โอ้โห ชื่นชมชื่นใจครับ
ใน Facebook ซีซัมได
นี่แหละเนาะอาจารย์เขาเรียกซอฟต์พาวเวอร์ของจริงเนาะ
ครับโอเคครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับอาจารย์
ผมสีไทยพระท่านได้ขอบคุณหลายๆครับอีกเวลาครับเดี๋ยวมาทักทายกันเดี๋ยวผมก็สิได้ถ่ายเก็บภาพอีกบรรยากาศความสุขตรงนี้อีกรอบนึงครับเบื้องพี่น้องครับ
ครับผมครับ
เบื้องบรรยากาศครับ ที่สุดแล้วครับ ซีนนี้ยังไม่ทันถ่ายครับขอเป็นคลิปแล้วกันแล้วกันครับผม ครับผม
เราเชิดไว้เชิดไว้
หนึ่งเชิดไว้
ครับ
หนึ่งสองปล่อย
อ่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยหนึ่งหลบเลย
หัวหน้าแบบมอง
โอเคครับผมนี่ครับสุดยอดครับ
เอางั้นหนึ่งวิ่งมาข้างหน้าหนึ่งวิ่งมาข้างหน้าควายมันเดินดีแล้ว
เพชรเอกสุดยอด เอาสำนีครับเดี๋ยวผมสีท้ายบท่านครับพี่น้องครับขอบคุณตามรับชมคลิปBAOKASETคลิปนี้ครับสวัสดีครับ